คราวนี้สมุนไพรจากพืชก็ถั่งเช่าดีไหม ถั่งเช่าเคยได้ยินไหมโลละเป็นล้านๆน่ะ โธ่ โธ่ มันแพงเพราะมันอยู่สูงมันเป็นของที่ สร้างชื่อเสียงว่า มีประโยชน์ ถั่งเช่าเนี่ย กินที่ไหนมันก็เหมือนกันแหละแต่ว่ามันแท้หรือเปล่าเทือกเขาทิเบต เอาไอ้ถั่งเช่าที่เกิดตามธรรมชาติมากินมาขายโลละเป็นล้านล้านบาท ตัวหนึ่งเนี่ยที่เห็นว่าเป็นหนอนเนี่ยตัวละ500อ่ะ ถ้าตัวละ100หรือตัวละ20 บาทเนี่ยปลอม ไปหาซื้อมาเหอะกินเข้าไปตัวละ500มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะโปรตีนมันก็หมดแล้วมาเลี้ยงเห็ด แต่ถ้าเอามาในห้องปฏิบัติการ มีคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญเข้าไปตั้งฟาร์ม เอาสปอร์ของเห็ดถั่งเช่ามาแล้วก็มีการมาทำมาดูมาเช็ค วิจัยจนกระทั่งในที่สุดก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ครับในห้องปฏิบัติการของเขาที่ฟาร์มปราจีนบุรี จน พบแล้วว่าให้อาหารดีๆมากกว่าที่จะอยู่ในธรรมชาติในตัวหนอน มันก็แข็งแรงสิถั่งเช่ามันก็มีประโยชน์ด้านโน้นด้านนี้อะไรมากกว่าถั่งเช่าตามธรรมชาติที่เทือกเขาหิมาลัย แม่ มันชื่อ คุณเอกสิทธิ์เขาตั้งชื่อเลยด้วยความภาคภูมิใจว่าถั่งเช่าของเขานั้นชื่อ Global Cordy ครับท่านผู้ชมตัวแทนจำหน่าย ทั่วประเทศหมด ใหม่ๆก็ ถั่งเช่าดีไหมจะสู้ทิเบตได้หรอ โอ้ยพอไปให้คนลองกินลองอะไรมีโปรโมชั่นทีนี้เพิ่มสมาชิกกันจนโอ้โหตอนนี้ไม่รู้กี่หมื่นแล้วอ่ะ กี่หมื่นคนแล้วก็ไม่รู้ ผมว่า 80,000 อะไรอย่างต่ำอ่ะเห็นไหม เขาต้องติดต่อตัวแทนจำหน่ายเลยบอกไม่มีวางขายทั่วไปเพราะว่าเดี๋ยวผลิตไม่ทัน แค่ตัวแทนจำหน่ายนี่ก็เยอะแล้วเขาว่างั้น โอ้โห ถั่งเช่ามันดียังไงหรอครับท่านผู้ชม มันช่วยหลายด้านเหลือเกินนะครับก็ ในด้านเลือดไหลเวียนเหมือนกันนะแล้วก็ด้านการดูแลไม่ให้ความเกิดการอักเสบ นะฮะแล้วก็ทำที่สำคัญภูมิแพ้ก็จะไม่เกิดขึ้นหมอภูมิแพ้ก็แพงเหลือเกินกินถั่งเช่านะครับท่านผู้ชมกินป้องกันล่วงหน้าไว้2แคปซูลตอนเช้าที่ผมกิน มันคล้ายๆกันท่านผู้ชมมันเกี่ยวกับเลือดแต่มันจะเหมือนเลยไม่ได้ เลือดจระเข้แคปซูลตราวินเขาเป็นสมุนไพรจากสัตว์ แต่ถั่งเช่า Global Cordy ของคุณเอกสิทธิ์เป็นสมุนไพรจากพืช มันดีอ่ะเขาบอกคุณภาพมัน เกี่ยวกับด้านเลือดไหลเวียนโลหิตการต้านอักเสบ การบำรุงร่างกายให้แข็งแรงให้สดชื่น มันเหมือนคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ผมไปสืบรู้มาเห็นแหล่งผลิตเห็นการรับรองจากทั่วโลก รับรองพวกเขาเห็นคนที่กินแล้วได้ผลดีมาเล่าให้ฟัง ผมกินมาทั้งสองอย่างเลยท่านผู้ชมก่อนนอนกินเลือดจระเข้ตราวินและเช้าผมก็กินถั่งเช่า Global Cordy ของคุณเอกสิทธิ์ในร่างกายผมนี่มีถั่งเช่า แล้วก็เลือดจระเข้สรุปแล้วระบบการไหลเวียนของผมอายุเกิน60แล้วผมทานวันละ4แคปซูล ก็คือก่อนเช้ากับก่อนนอน เป็นไงล่ะ สดใสปึงปังปึงปังนะตาวาวเชีย นะ <laughs> เปล่าหรอก ตาวาวเพราะว่า น้ำตามันไหลตลอดพอโดนแสงแล้วมันสะท้อน เฮ้ยพูดอะไรกันเนี่ย ไม่บอก เอาเป็นว่าลองแล้วจะรู้ด้วยตัวท่านเองนะครับ วันละ4แคปซูล เลือดจระเข้2ถั่งเช่า2แล้วจะไม่สดใสได้ยังไง